มื้อนี้มากนี่ครับมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดผัดไทยให้บักซ้ออุ่นกินครับ ให้น้องลินกินเนาะนี่ครับ
โซอุนคือใคร
ซออุ่นคือลูกของเราในอนาคตยังไม่เกิด นี่ครับมาเฮ็ดผัดไทยครับผัดไทยเกาหลี นี่ครับใส่น้ำมันลงไปครับ
อันนี้อยู่เกาหลี
เราต้องใส่ไข่ก่อนนะ แรกเราใส่ไข่เป็ดนะครับต้องใส่ไข่เป็ดครับเนี่ยพี่น้อง ใส่ไข่เป็ดตอกลงไปเลย นี่ ครับ หากินยากครับผัดไทยครับนะครับเราก็ใส่ไข่เป็ดลงไปฟองเดียวพอ นะครับ จบ แล้วเราก็ผัดนะครับ ผัดไข่ครับ รู้สึกว่าน้ำมันจะเยอะไปหน่อยนะ ครับ เราก็น้ำมันออกหน่อยหนึ่งก่อน น้ำมันมันเยอะไปนะครับ มือใหม่นะครับ มันเยอะไปแล้วก็ผัดไข่ก่อน ผัดไข่แล้วก็ ใส่กับเส้นนะครับนี่ครับอันนี้เป็นเส้นเกาหลีนะครับนี่เส้นเกาหลีต้องต้มน้ำก่อนครับนี่แบบนี้เลย มันเปื่อยยากมันแข็ง นะครับ เอาเส้นลงไปครับนะครับ เอาเส้นไปผัด ครับแบบนี้เลย นะครับ นี่เส้นแล้ว แล้วก็ ผัดไปเลยครับ ผัดไปเลยครับนะครับ ผัดไปเลย นะครับ ผัดยังไงก็ไม่จืดครับดูเส้นมันแข็งมาก เส้นเกาหลีครับแข็งมากเลยนี่ครับแล้วก็ใส่ซอสครับ ใส่1อัน ซอสที่เราทำไว้2อันเข้มข้นมากเราก็ใส่3อัน เตียนไปเลย ต้องการความเข้มข้น ใส่แล้วก็ผัดอีก คือซอสเราปรุงมาแล้วนะครับสำเร็จแล้ว คือเส้นมันสุกแล้ว หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ คือเส้นมันสุกแล้วเราก็ใส่ถั่วงอกครับเพราะทุกอย่างมันสุกไปแล้วครับ ถั่วงอกลงไปโอ้ย ถั่วงอกลงไปครับ ใส่ ไอ้ผักแป้นครับใส่ผักแป้นลงไปก็ผัด
แก๊สหมดแล้วบอกว่า
เฮ้ยปวดหอย แกมาเปลี่ยนเลย ดูดีๆครับ โอ้เราลืมใส่กุ้งว่ะ มีกุ้งอยู่ข้างหน้าเราลืมใส่กุ้งไม่เป็นไร
โอ้ตาย
นะ
กุ้งก็ยังไม่ใส่
กุ้งกี่ตัวใคร
ใส่ทีหลังก็ได้
เอากี่ตัว เอาใส่ทีหลังก็ได้เพราะว่ามันสุกอยู่แล้ว จริงๆมันต้องใส่ผัดแล้วเอาขึ้นไง ใส่พร้อมกับผักนี่แหละจะสุกพร้อมกันไปเลย3ตัว แล้วก็กุ้งอันนี้ด้วย ผัดไปเลยครับแล้วก็ใส่น้ำซอสให้มันโดนกุ้งสักหน่อย ก่อน เพราะว่าน้ำซอสเราทำมาเยอะไม่ต้องกลัวเปลือง ครับได้ อันนี้ผิดลืมผัดกุ้งอันนี้ลืมไป ไม่เป็นไรมันสุกไปพร้อมกันพอดีแหละ ไม่ได้ผัดนานนะเดี๋ยวลืม ต้องดูหน้าตาตอนเสร็จ กุ้งมันจะสุกทันไหมเนี่ย อบไว้เลยกุ้งอ่ะ สุกแน่นอน ต้องดูหน้าตาตอนเสร็จ
หอมหอมหอม
ฮะหอมไหม
หอมมาเลย
หอมมากเลยเหรอ
กลิ่นหอมมาเลย
จริงมันกินได้แล้วนะเดี๋ยวขอชิมก่อนนะ อร่อย อร่อยมาก เราต้องไปใส่พริกเองนะ
เอา
ถ้าเผ็ดก็คือ
แล้วใส่ไปยังพริกอะ
พริกใส่ตรงนี้ก็ได้เลยจะใส่ตรงนี้เปล่า
ใส่ไปเลยก็ผัดไปเลย
แล้วต้องการใส่เลยก็ได้เนี่ย
เออพอพอเดี๋ยวจะเผ็ด
กุ้งเริ่มสุกนะกุ้งสุกก็คือขึ้นได้เลย นะครับ ตาก็จะได้ประมาณนี้นะคือสุกนะเพราะว่าเส้นมันสุกแล้ว
อืม
คือกุ้งสุกก็คือกินได้เลย กุ้งแค่นี้พอไหมสุกไหม
อืม
โอเคไหมตอนนี้ได้ไหม
ได้
ได้เนาะโอเคครับเป็นอันว่าสุกเสร็จเรียบร้อยครับ
ได้
แล้วก็ตักลงเลย ผัดไทยกุ้งสดนะครับตอนนี้คือทำไปก่อนจานแรก กุ้งสด จะมีรอยไหม้นิด ครับผม เราก็จัดจานสักหน่อยเอากุ้งขึ้นมาข้างหน้านะครับเนี่ย กุ้งมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็จับมันขึ้นมา ผัดไทยกุ้งสดครับกุ้งมี3ตัวนะครับนี่เราไม่ได้ทำขายนะทำกินเอง แล้วเขาจัดจานเขาก็น่าจะจัดแบบนี้นะครับเนี่ยครับ ก็เป็นพวกกุ้งนะครับ ใส่อย่างนี้ด้วยกันนะครับ แล้วก็
ก็ถอนไป
ที่สำคัญก็มีนี่ครับมะนาววางลงไปนะครับ แล้วก็ ผักแป้นนิดๆหน่อยๆดิบแล้วก็สุกนะครับ แล้วก็มีนี่ครับขาดไม่ได้ครับนี่ครับ ถั่วครับ แล้วก็ถ้าชอบกินเผ็ดสักหน่อยก็ ใส่พริกเพิ่มนิดนึง
พอแล้วใส่ไปแล้วไง
นี่ครับ เราดูเอาให้คน นี่ครับเป็นคนชิมนะครับนี่เลยชิมเลยครับนี่เป็นไงที่รัก
อร่อยไหมเนี่ย
ฮะจะผ่านหรือเปล่า
โอ้ร้อนร้อนร้อน
ผ่านหรือเปล่าต้องดูกันครับ
ร้อนมากเลยนะ
ก็ร้อนไงบีบมะนาวใส่ก่อน ต้องบีบมะนาวใส่ก่อน บีบมะนาวใส่ อร่อยกินอย่างเงี้ยอร่อย ส่วนร้อนเนี่ย
ร้อนเนาะ
ใช่ ไม่เป็นไร ชิมดู มันจะได้ไหมเพราะว่าเส้นมันแข็งมากเลย
เส้นมันไม่ใช่ไง
เส้นมันเป็นเส้นเกาหลีไงแต่ว่ามันผัดได้อยู่นะ
แต่ซอสมันอร่อยนะ
มันผัดได้อยู่นะ ใส่น้ำถ้ามันไม่เค็มก็ใส่น้ำปลาเพิ่ม มีแค่นั้นแหละ
ปรุงเพิ่มเหรอ
คือเรา ถ้าปรุงเพิ่มก็ได้ใส่น้ำปลาก็ได้ ถ้ามันจืดมันอะไรอ่ะ
อืม
ฮะ นี่คืออะไร นี่คืออะไร
ร้อน
นึกว่าอร่อย
ก็อร่อยอยู่แต่ว่าเส้นมัน
เส้นมันไม่ได้ใช่ไหม
แบบว่า เส้นมันไม่ได้มันต้องแห้งไง
อืม อืม
ความรู้สึกว่าเราผัดไทยมันต้องแห้งไง
อืม
แต่นี้มันเปียกไง
อืม มันได้ไหมรสชาติได้ไหม
อืม มันก็ได้อยู่
รสชาติอร่อยไหม
แต่เส้นไม่ใช่
เหรอรสชาติอร่อยไหม
อร่อยแล้ว
เหมือนผัดไทยไหม
เหมือน
แต่ว่าเส้นไม่ได้
เส้นไม่ได้
มันก็ไม่แปลกหรอกเส้นมันไม่ได้ก็เข้าใจอยู่เส้นมัน กุ้งมันเข้าไหมเข้าเนื้อไหม
ร้อนกินยาก
เส้นมันร้อนอยู่แล้วแหละ
อืม
โอ้
ผ่าน
อร่อยไหม ฮะ
ผ่าน
ผ่าน
แต่เส้นไม่ผ่าน
แต่เส้นไม่ผ่านก็เส้นดูเส้นมันอืดเนี่ยดูดิเส้นมันต้องต้มอย่างนี้ก่อนมันแข็งมากเลยเอาละครับไปแล้วครับพอแล้วเท่านี้แหละบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย